And a heart that's real and a
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผม กับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับนะลืมไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะพามาดูน้องใหม่นะครับนะ อามาเทระสึนะครับ ไม่รู้ว่าได้มาตอนไหนนะ รู้สึกว่าสงสัย GM จะแจกมั้งครับ <laughs> หรือเปล่านะ แล้วก็จะมาอัพกันเลยนะครับอามาเทระสึนะ ไม่รู้ว่าได้ตอนไหนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าธาตุแสงรู้สึกว่ามี2ตัวนะครับ ได้ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> แล้วก็หายหัวไปโคตรนานนะครับ กับเกมนี้นะ นี่นะ เราก็ได้ตัวบินมาด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับนะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย ต้องอัพนะครับ มันต้องอัพนะตัวละครมันอยู่ในเนี้ย นี่ต้องอัพไป ปึ๊บล่าง นี่จากเทพธรรมดาก็กลายเป็นโคตรเทพนะครับนะ จากเทพธรรมดาก็จะเป็นเทพแบบเทพโคตรๆนะ ไม่มีใครต่อกรกับข้าได้นะ แล้วก็โหดนะครับนะ โหดนะ โหดตึงนะ ตัวตึงนะครับเนี่ย ตัวตึงนะ สำหรับคนอื่นที่ไม่มีก็ไม่มีนะครับ สำหรับคนที่มีแล้วก็มีนะ <laughs> สำหรับคนที่มีแล้วก็มีนะครับนะ แต่เราก็โหดกว่านะครับนะเราก็ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่นะ ความโหดนี่มันพอๆกับพระเจ้านะครับนะ อยู่ไหนเนาะสิ่งที่เราจะอัพกันอ่าฮะตัวอะไรเนี่ย อ๋อเจสสิก้า เอาตัวอะไรอัพดีเนี่ย มันเยอะมากเลย ไม่มีตัวที่เราจะเอาไปอยู่ไหนเนาะ เทียบนี่ไป นี่ไป เอาแม็กซีนไปโอ้โหปั๊บ แม็กซ์ ว้าว ว้าว แม็กแล้ว เดี๋ยวเราในการผจญภัยแรงเราจะไปไต่แรงกันนะครับนะแรงเราก็ไม่ได้ไต่มานานแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ตำนานนะครับนะตำนานเงินนะครับนะ ใครที่อยากจะลงมาโหดเหมือนพี่ก็ลงมาได้นะครับนะตำนานเงินนะครับ จบลีกแล้วก็จะได้อยู่ประมาณล้านกว่าเพชรนะครับนะ <laughs> จบลีกแล้วก็จะได้ล้านกว่าเพชรนะไม่เชื่อก็ลงมาเล่นดูได้นะครับนะ แรงอันดับหนึ่งนะครับนี่แรงเงินนะครับนะเป็นแรงอันดับหนึ่งนะ คนที่อันดับหนึ่งพวกนี้นะครับโอ้มันไม่ใช่แรงตำนานนะครับมันแรงไก่กานะพวกนี้นะ แรงตำนานมันต้องอยู่แรงนี้นะครับนะ นี่นะเงิน3นะครับไม่งั้นก็ตำนานสุดๆคือทองแดงนะครับนะนี่คือตำนานสุดๆนะครับ นี่มีแต่ตัวเทพๆนะตำนานนะครับนะพวกนี้นะ เราก็จะไปไฟเลย PVP เราก็ไม่รีนะครับนะตีขึ้นหมดนะครับเนี่ย ตีหมดนี่เอาทีมหนึ่งไปเลย อีชิชิ แล้วก็ทดสอบนะครับนะตัวเดียวมันจะจบไหมเปล่านะมันจะจบหรือเปล่านะตัวเรามันโหดนะครับนะ โหดแบบเอื้อ ปล่อยก้อนขี้ไปครั้งเดียวสลายหมดตี้นะครับโอ้โห คือมันตัวโหดจริงๆแม่ ดูไหมนะของเขาก็ทีมเขาก็โหดอยู่นะครับนะ เจอเทพของเราทันทีนะกลายเป็นก้อนขี้ไปเลยทันทีนะล่วงนะล่วงนะล่วงนะมันต้องล่วงนะครับนะ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บนี่ จะใส่โลมาตะหรือ ข้านี่ ยืนนิ่งเลยนะยืนนิ่งเลยมาสิ สิ สิ นะอาม่าก็เป็นโตที่โหดนะครับนะเทพอามานะครับนะมันคือเทพนะ เป็นเทพของญี่ปุ่นนะครับนะก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ นี่แท็กหนึ่งสวิสวยไปต่อไป โอ้โหเขาก็มีเทพเหมือนกันนะเทพประทัด เทพ vs เทพนะครับนะ ใครจะเทพกว่ากันนะแต่เราก็เทพกว่านะเพราะเรา เป็น AI นะครับนะ AI ที่โหดที่สุดนะ <laughs> เราเป็น AI ที่โหดที่สุดนะครับนี่เราก็ปล่อยหมดเลยนะ <laughs> เราไม่ปล่อยตัวเดียวนะครับนะเราเป็นพวกม้าหมูนะ ตัวบินมาสิ เจ้าจงแห้งไปเซอ นี่ ซันลี่จัดการซะลูกพ่อจัดการมัน จัดการมันซะลูกพ่อโอ้โหซันลี่ของเขาก็เป็นไม้แก้ขี้นะครับนะ ซันลี่ไม้แก้ขี้นะทีมเขานะแต่ทีมเราเป็นซันลี่เทพทูนะ ยิงไปยิงไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แห้งนะครับนะแห้ง <laughs> ไปแล้ว เราก็เก็บไป2คิวกันแล้วนะครับนะ2คิวกันแล้ว นี่ทีมเขาก็โอ้โห เจ้าก็มีเทพสินะ2เทพซะด้วย3เทพซะด้วยโอ้โหเทพีก็มานะเทพ เจมส์หรือ คิดว่าข้าคนนี้กลัวงั้นหรือ จัดไปมาสิ มาจ้า อือฮือ โอ้เทพแอเรียนนะครับกระโดดสับครั้งเดียวนะ ตุ้มนะทีมเขาตายนะไม่ใช่ทีมเราตายนะครับนะ <laughs> เราสะท้อน damage 1,000,000%นะครับนะ <laughs> มันก็ต้องตายเป็นธรรมดานะ เจอนัตซุมิของเราโจมตี10 ล้านนะครับนะ10 ล้านตีครั้งเดียวก็ต้องตายนะครับ ถ้าไม่ตายมันน่าจะเป็น pro player นะครับนะเป็นอะไรที่ ตายซะ ก็จะป๊บป๊บป๊บ ไป แห่งภาษาโอ้โหขนาดเทพทูยังแพ้เรานะครับ บอกแล้วเราคือ AI ที่โหดที่สุดนะครับ AI ที่โหดที่สุด แต่เราก็ขึ้นตำนานเงิน2นะครับตอนนี้ ลีกนี้จบลีกนี่ได้2 ล้านเพชรนะครับนะเยอะกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับนะ <laughs> เยอะกว่าเดิมนิดหน่อยโอ้ฮิมาวาริเงินเลย โอ้โห โอ้โหโคนี่นักการพนัน มือโปเลยโอ้โห ตัวเขาก็เทพนะครับนะแต่เราก็เทพกว่าเหมือนเดิมนะ เราก็เทพกว่าเหมือนเดิมนะครับนะเราก็ต้องจัดหน่อยนะจัดสักดอกหน่อย สะกิดเขาสักนิด ไปเลยไปเลยลูกพ่อเอามาลูกพ่อไปเลย แบบหายนะครับนะหายโอ้โห สมิตัวเก่าแต่เก่านะจ๊ะเห็นไหมยิงครั้งเดียวหาย นี่ ของเขาก็มีตัวเทพอยู่นะครับแต่ของเราก็เทพกว่าเหมือนเดิมนะโจมตี10 ล้านนะครับยิงครั้งเดียวมันก็ต้องตายเป็นธรรมดานะเห็นไหม โอ้โห เขาพัดกลับนะครับแต่เราก็ไม่พัดนะเพราะตัวของเขามันโหดอยู่นะ ตัวของเขาก็โหดอยู่แต่ของเรามันเทพกว่านะเพราะเราเป็น AI ที่โหดที่สุดเราก็ต้องไม่ต้องใช้นะไอเทมนะ เราก็ไม่ต้องใช้นะครับไอเทมเพราะเราก็โหดอยู่แล้วนะ <laughs> มาสิ แข่งภาษา แตกนะครับนะแตกไปซะ ไม่มีใครสามารถหยุดข้าคนนี้ได้ ขนาดลุงก็ยังร้องพ่อเลยนะครับนะ ขนาดลุงก็ยังร้องพ่อเลยนะพ่อมึงสินะไม่ใช่พ่ออะไรนะ <laughs> โอ้นี่มันตัวไหมนี่นะ โอ้โห หรือคิดว่าข้าคนนี้กลัวงั้นเลย เจ้าจงกลับไปอยู่กองดินซะ เจ้าจงกลับไปอยู่กองดินซะ หล่นไปซะ เฮ้อหล่นไปซะ ก็ทดสอบนะครับนะทดสอบรัวๆหน่อยนะ ตัวเขามันตึงอยู่นะครับนะตึงสุดๆนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแมป เอาหายนะครับ <laughs> โอ้ รู้สึกว่าอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ นี่เจ้านุ่มนิ่งเหมือนก้อนขี้เลยนะเนี่ยเฮ้อ ก็นะครับนะ ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็ตัดจบเหมือนละครไทยน้ำเน่านะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม อาริกาโตโกไซมัส จานะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย